ในวงเสวนาปฏิรูปประเทศไทยตัวแทนเครือข่ายปฏิรูปแสดงความเป็นห่วงคนเสื้อแดงที่หายไปจากกระบวนการปฏิรูปหลังเกิดการรัฐประหาร ขณะที่ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเตือนว่าการสร้างความปรองดองจะเกิดขึ้นจากการบังคับไม่ได้ เครือข่ายเดินหน้าปฏิรูปจัดเวทีรับฟังความคิดเพื่อการปฏิรูปประเทศไทยครั้งที่หก ภายใต้หัวข้อพลังสังคมเพื่อขับเคลื่อนการปฏิรูปอย่างมีส่วนร่วม โดยในช่วงหนึ่งได้มีการวิเคราะห์รถแมพของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.นายสุรเกียรติเสถียรไทยอดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมองว่าการปฏิรูปครั้งนี้มีลักษณะพิเศษเนื่องจากจัดขึ้นท่ามกลางความขัดแย้งและเห็นตรงกันว่าจะต้องมีการปฏิรูปเกิดขึ้นซึ่งการออกแบบกระบวนการปรองดองและการปฏิรูปต้องมีความหลากหลายให้สอดคล้องกับกลุ่มต่างๆในสังคม ขณะที่จะต้องมีตัวกลางที่ทุกฝ่ายไว้เนื้อเชื่อใจเข้ามาอำนวยความสะดวกในการเจรจาสร้างการมีส่วนร่วมให้ทุกฝ่ายเกิดความรู้สึกถึงความเป็นเจ้าภาพร่วมกันการตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์ของคสช.ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เช่นเดียวกับนายกิตติพงษ์กิติยารักษ์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีที่เห็นสอดคล้องกันว่าการออกแบบกระบวนการจะต้องมีความหลากหลายการตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์ที่ในระยะแรกสร้างบรรยากาศของการปรองดองนั้นถือว่าเดินมาถูกทางแล้ว อย่างไรก็ตามมองว่าการสร้างความปรองดองจะเกิดขึ้นได้จะต้องไม่มีการบังคับจะต้องเปิดโอกาสให้มีการแสดงความคิดเห็นบนพื้นฐานของการไม่สร้างความวุ่นวายและกระทบต่อความมั่นคงซึ่งจะต้องเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุด
เมื่อ มีความขัดแย้งคู่ขัดแย้งไม่พร้อมที่จะคุยกันเนี่ย เมื่อเงื่อนไขเปลี่ยนไป เราก็หวังว่าจะเกิดทางออกที่ดีนะครับ ทางออกที่ดีจะเกิดได้ต่อเมื่อคสช.ได้มองว่า ท่านไม่ได้เข้ามาเป็นคู่ขัดแย้งเพิ่มเติม หรือท่านไม่ได้เข้ามาเป็นคู่ขัดแย้งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่เข้ามาเพื่อ ให้คู่ขัดแย้ง ได้ร่วมกันแสวงหาทางออก เพราะฉะนั้นจุดยืนตรงนี้สำคัญมากนะครับจุดยืนที่เข้ามาเพื่อช่วยให้ คู่ขัดแย้งซึ่งไม่สามารถไม่พร้อมที่จะหาทางออกร่วมกันเนี่ยเข้ามาเพื่อ ให้เขาสามารถแสวงหาทางออกได้เพราะฉะนั้นจุดยืนอันนี้ก็คือเป็นฝ่ายที่สามเป็น third party แต่ผมคิดว่าในที่สุดแล้วเนี่ยความความปรองดองมันไม่สามารถเกิดได้ด้วยการบังคับนะครับหรือด้วยความกลัว ผมคิดว่าเมื่อเรามั่นใจในเรื่องความตั้งใจดีคนไทยรู้สึกว่ามันจำเป็นแล้วที่เราต้องมาคุยกันในบรรยากาศซึ่งคุยกันได้เนี่ย สเปซหรือว่า ที่ที่เป็นพื้นที่ของของความปลอดภัย ที่คนสามารถมาแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาได้ โดยไม่ได้หวังจะให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง นั้นเนี่ยน่าจะต้องเกิดขึ้นโดยเร็ว นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าถ้าเราเกิด พื้นที่ที่ปลอดภัยของการแสดงความเห็น อย่างตรงไปตรงมาอย่างสร้างสรรค์นะครับมันก็จะนำไปสู่การเริ่มเรียนรู้ที่จะเข้าใจ ลงลึกไปอีกถึง รากฐานของปัญหาแล้วก็ การนำไปสู่การหาทางออกร่วมกันนะครับและตรงนี้ผมคิดว่าสำคัญมากซึ่งผู้ที่ออกแบบกระบวนการต้องเข้าใจ การผ่อนระยะการนำไปสู่ ระยะที่คิดว่าไม่ได้กังวลในเรื่องของความ ความ มั่นคงแล้ว
ด้านนายพลากรวงกองแก้วเครือข่ายปฏิรูปเปิดเผยกลางวงสัมมนาว่าหลังการเข้ามายึดอำนาจการปกครองของคอสอช. ส่งผลให้ฝ่ายคนเสื้อแดงหายไปจากกระบวนการการปฏิรูปจำนวนมากซึ่งจะต้องเร่งแก้ไขโดยเร็วที่สุด